เจอเจอแก้มกวินตรา Miss Thailand Universe ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในงานแฟชั่นโชว์ชุด The Home of Love ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากของขวัญสี่อย่าง ได้แก่น้ำหอมตุ๊กตาหมีกุหลาบและช็อกโกแลต แก้มกวินตราเป็นตัวแทนของดอกกุหลาบ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถูกใจมากๆค่ะ
ชอบค่ะ สนุกดีค่ะ กับวันแห่งความรักก็ปีนี้ก็เป็นปีที่แก้มมีความสุขมากในทั้งทำงานในทั้งอยู่กับครอบครัวเลยค่ะ ขอให้ทุกวันของทุกๆคนนะคะ เป็นวันแห่งความรักค่ะ
นอกจากนี้แก้มยังมีข่าวดีมาฝากสาวๆอีกด้วยนะคะ
สาวๆ คนไหนที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถ และก็มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็สามารถมาประกวด Miss Thailand Universe ได้ และก็สามารถมาสมัครได้ภายในวันที่ หก ถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้ค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากจะส่งผลงานการออกแบบชุดแต่งกายประจำชาติ ก็สามารถส่งได้ภายในวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ ส่งได้ด้วยตัวเองที่ช่อง เจ็ด หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที ยู ดอท ซี เอส เจ็ด ดอท คอม นะคะ ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ